สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ พบกันทุกเช้านะครับ เจ็ดนาฬิกาส่วนทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับช่วงนี้ก็มีแกว่งๆหน่อยนะเพราะว่า <laughs> มันมีวันหยุดเยอะวันหยุดเนี่ยครูเอกจะมาสายๆนะครับสายๆปกติจะมาสายๆสิบโมงถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่มีติดภารกิจอะไรครูเอกจะมาประมาณสิบโมงนะครับ ส่วนถ้าเป็นวันธรรมดาก็แน่นอนหกโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มนะครับแล้วแต่เวลาส่วนทาง Channel YouTube แน่นอนครับ เจ็ดโมงเช้าเจอกันทุกวันนะครับอ่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีเพราะว่าเลขกลุ่มที่ขอมาวันนี้ ผมดึงเอามาจาก ท่านที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะไม่มี ลูกศิษย์ในชั้นแทรกแต่แน่นอนว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้ว่า สี่ห้า วันติดเนี่ย ทางชั้นเรียนขอมาแล้วนะครับแต่ก็มีบางเลขนะครับที่ซ้ำกับที่ขอมาทาง Channel YouTube นะคนที่ขอคล้ายกับหรือว่าเหมือนกับคนที่อยู่ในชั้นเรียนน่ะก็โชคดีไปนะครับเพราะว่าผมไม่ว่าคุณจะไปขอลำดับไหนก็ตามแต่ถ้ามันตรงกับคนที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับก็ ก็จะได้ชมพร้อมกันเลยนะครับต้องกราบขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ทาง Channel YouTube นะรอนิดนึงครับรอได้ตลอดอยู่แล้วเพราะคุยทำตลอดครับ หนึ่งปีเนี่ยยาวคิวยาวแน่นอน แต่ทำครับไม่มีวันไหนไม่ทำนะเตรียมปุ๊บเตรียมหนึ่งวันเตรียมเนื้อหาการว่าจะคุยเรื่องอะไรเนี่ยหนึ่งวันก็ ก็คุยได้เลยนะครับอ่าวันนี้เป็นเลขที่น่าสนใจกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ หลายคนชอบหลายคนชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบนะแต่ผมไม่ได้ชอบในแง่ที่มันเป็นเลขสายเสน่ห์นะ สี่สองสามอ่ะ แล้วกลุ่มนี้เป็นสี่สองสามเก้านะแต่ผมไม่ได้ชอบในแง่นั้น แต่ว่าถ้าพูดถึงบุคลิกกลุ่มเลขเนี้ยโอเคเลยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบแต่ผมชอบเรื่องอื่นมากกว่าก็คือเรื่องของ วิธีการทำงานของเขา วิธีการคิดไอเดียอะไรของเขาซึ่งผมตั้งชื่อว่า ผู้รักษาโอกาส ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับที่มาที่ไปก่อนอื่นเลยนะครับสี่สองสามเก้าเกิดจากเลขคู่อยู่สามคู่ด้วยกันนะครับก็มีสี่สองสองสี่ สองสามสามสองแล้วก็สามเก้าเก้าสาม นะครับคลิปนี้จะไม่ค่อยพูดในเรื่องของ สองสามเรื่องเสน่ห์แล้วก็เรื่องความรักอะไรเพราะจริงๆผมพูดลึกมากในเกี่ยวกับเลขสอง สามแล้วน้องมองโดนมองเป็นเจ้าชู้อ่ะกลับไปดู คลิปอะไรก็ได้ที่มีสอง สามในห้องผมนะ ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ขอพูดในมุมมองของแนวความคิดแล้วก็วิธีการทำงานของเขานะครับ โอเค ผมตั้งชื่อว่าผู้รักษาโอกาสนะ มาจากเลขสามคู่แล้วก็ถ้าใครอยากดูเลขกลุ่มสามตัวไปดูที่ สี่ สอง สาม สาม สอง สี่ หรือว่า สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง นะครับ เพิ่มเติมใครอยากจะขยายเป็นกลุ่มสามตัวแล้วก็เลขคู่สองตัวก็กลับไปดูได้นะครับ ที่มาอันนี้นะครับ ที่มาของกลุ่มสี่ตัวนี้นะ ต่อไปนะครับ เรามาวิเคราะห์ตามตำแหน่งกันเอ่อเนื่องจากว่ากลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นความโดดเด่นในเรื่องของบุคลิกภาพเนาะผมขอพูดด้านหน้าก่อนสี่ตัวหน้าหลังจากศูนย์ หก ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ สี่ สอง สาม เก้า ลักษณะการแสดงของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเอง นะครับ แต่บางครั้งก็ทำตัวแบบ ลึกลับบ้างอ่าลึกลับบ้างในบางทีคือ ไม่ค่อยแสดงออก ถ้าให้ผมนึกภาพ คนที่มีบุคลิกแบบเนี้ยในในยุคผมนะ ผมอายุประมาณสี่สิบบวกนะครับ ในยุคผมผมนึกถึงนักร้องฝรั่งคนหนึ่ง สี่สองสามเก้าเนี่ย อ่านักร้องฝรั่งคนหนึ่งผมนึกถึง แอวิลลาวีน อ่าแอวิลลาวีนนะครับ ซึ่งตอนนี้เธอก็ยังยังร้องเพลงยังอยู่ในวงแวดวงดนตรีอยู่ ตอนนี้ก็อายุก็ไล่ๆกับผมเนี่ยแหละ น่าจะสามสิบกว่าสี่สิบล้านนะครับ ก็เธอเป็นคนที่เวลาที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นนะเธอจะดู สวยสะพรั่งเหมือนกันนะ แต่เธอชอบเป็นคนที่แต่งตัวดูลึกลับ ดูน่าค้นหา ซึ่งบุคลิกประมาณนี้ ถ้าได้พูดคุยได้เข้าไปคุยจริงๆ เราเห็นที่แรกเราจะรู้สึกว่า เอ้ย เธอดูมั่นๆนะ แต่เธอเวลาที่เธอยิ้ม หรือเวลาที่เธอแสดงออกอะไรออกมาเนี่ย มันดู มันดูมีความเหมือนกับแบบ อบอุ่นไกลๆด้วย ใครเห็นครั้งแรกจะรู้สึกแบบ เฮ้ย คนนี้สวย แต่พอเข้าไป เอ้ย เหมือนจะเข้าหายากนะ แต่ก็สวยอ่ะ มันมีความมั่นใจในตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย นี่คือในแนวในมุมมองของแบบผู้ผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายผมว่านี่ก็ตรงแนวแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็เน้นความมั่นใจ การกล้าแสดงออกนะ ความมีความอบอุ่น นิดๆนะครับ แฝงด้วยเนี่ยก็เป็น เป็นกลุ่มเลขที่อยู่บุคลิกภายนอกแล้วดูดึงดูดได้ดี อาชีพที่เกี่ยวกับงานบริการ หรืองานที่ต้องแบบพบปะผู้คน ต้องอาศัยหน้าสายตาเนี่ย กลุ่มเนี้ยก็เป็นกลุ่มที่ น่าจะตรงแนวกับหลายๆท่านนะครับ เป็นสายเสน่ห์นั่นแหละ สายเสน่ห์ในแบบ ในแบบการมองเลขนั่นแหละครับ แต่สำหรับผมอะผมไม่ได้มองว่าสายเสน่ห์แล้วจะเป็นคนไม่ดีนะ ไม่เกี่ยวนะครับ บางคนสายเสน่ห์เป็นคนดีก็มี สายเสน่ห์เป็นคนคือใช้เสน่ห์ในทางไม่ดีก็มี อันนี้มันไม่ได้เกี่ยว เลขมันบอกแค่ทางว่าจะเป็นประมาณเนี้ย แต่ไม่ได้บอกว่าคนคนนี้จะเป็นคนดีไม่ดีนะ บางคนเห็นแบบ โอ้ยคนนี้มีเลขสองสามมีเลขพวกนี้สายเสน่ห์มันต้องเจ้าชู้ คือคำว่าเจ้าชู้คือการเป็นคนไม่ดีถูกไหม นึกออกใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเขาสะท้อนถึงความมั่นใจ การแสดงออก การเข้าถึงผู้คน ช่างพูดช่างจา ช่างเจรจา หรือว่าการที่ มีความมั่นอกมั่นใจที่ชอบแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเอ้ยเนี่ยทำได้อะไรประมาณเนี้ยนึกออกใช่ไหมครับซึ่งมันจะเป็นทั้งคนดีได้และคนไม่ดีคนดีไม่ดีเลขบอกไม่ได้นะครับเลขบอกได้เฉพาะแนวทางที่เขาเป็นสิ่งที่เราเห็นภายนอกนะครับไม่ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้ว่าจริงๆเขาเป็นคนดีไม่ดีอ่ะ ผมผมเป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องว่า เลขมงคลแล้วจะเป็นคนดีอ่ะผมไม่ได้เชื่อณปัจจุบันนี้นะเมื่อก่อนอาจจะตามกระแสแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละผมรู้สึกไม่เชื่อเลยไม่เชื่อว่าเลขทำให้คนเป็นคนดี อันเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะโจมตีว่ามีเลขสองสามต้องเป็นเจ้าชู้เป็นคนอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ได้ครับบอกไม่ได้ผมถ้าถามครูเอกนะครูเอกบอกไม่ได้ <laughs> บอกไม่ได้ เป็นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะต่อไป ต่อไปนะครับก็คือ ด้านหลังแนวคิดที่ที่ครูเอกตั้งชื่อจากกลุ่มนี้คือผู้รักษาโอกาสเพราะอะไร อ่ามาดูตามตำแหน่งเลยนะครับ ก้าวท้ายคนนี้เป็นคนที่ มีความเขาเรียกว่า ชอบหาทางออกอ่าชอบหาทางออกมีอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เวลาที่เจออะไรแล้วเขามักจะแก้ไขได้ทันทีเมื่อวานนี้คุยกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับลูกศิษย์ท่านหนึ่งก็พูดถึงว่าเอ๊ะเลขเลขไหนที่ลงท้ายแล้วจะออกเป็นแนวที่แบบมีไหวพริบปฏิภาณผมก็แนะนำไปสองเลข ก็ไม่เลขเก้าก็เลขสี่เพราะสองเลขเนี้ยจุดเด่นเขาคือเวลาเขาเจออะไรเขามักจะเอ้ยมันจะไปยังไง จะต้องยังไงสี่ชอบหาคำตอบส่วนเก้าชอบหาทางออก ชอบแบบเจออะไรแล้วชอบคิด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 มุมมองเขาจะแตกต่างสมมุติว่าหลายๆคนนั่งคิดอยู่มันมีความตันอยู่ในนั้นแต่ว่า แต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนเลขเก้าเนี่ยจะมีลักษณะของ มันต้องมีมันมีอยู่แล้ว มันต้องมีคิดต่างไปเลย สมมุติว่าเออตรงนี้มีที่จอดรถมันเต็มก็ไปจอดที่ที่มัน ที่เขา ข้างนอกดิสมมุตินะมีตลาดแล้วมันจะมีที่จอดเต็มตลาดใช่ไหมแล้วมันเต็มแล้ว ก็จอดเยื้องออกไปที่ ส่วนใหญ่เขาจะคิดจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลขเก้าเป็นคนที่คิดไม่ได้ผิดอะไรแต่ มันจะมีคำที่เขาคนอื่นชอบยึดแต่เขาจะไม่ยึด อย่างเช่นอ่ะจอดไกลมันก็เดินไกลสิ แล้วเขาจะตอบกลับว่าแล้วเดินไกลแล้วยังไงในเมื่อมันจอดได้แล้วก็ไม่ได้ รบกวนใครเราก็เดินหน่อย นึกออกใช่ไหมครับบางคนรู้สึกโอ้โหไกลเกินเกิดซื้อของเยอะนู่นนี่นั่นก็มันทำไม่ได้นึกออกใช่ไหมเขาก็จะแก้ไปเรื่อยๆนึกออกใช่ไหมครับแต่จะไม่เป็นลักษณะเลขเก้าจะไม่เหมือนเลขแปดนะ เลขเก้าจะมีลักษณะการตัดสินใจในการแก้ปัญหาคือแบบ ไม่ต้องไปยุ่งกับใคร ไม่เหมือนใครได้ยิ่งดี คนที่มองว่าคนเลขเก้าแปลกนั่นคือมุมมองจากคนภายนอกแต่ถ้าเป็นตัวเขาเองเขารู้สึกว่า ก็มันก็ไม่ได้ไปทำอะไรเดือดร้อนใครอ่ะ อืมนึกออกไหมคนที่เดือดร้อนคือคนที่เห็นคนเลขเก้าทำนึกออกใช่ไหมครับก็จะเป็นอันเนี้ยผมให้ดูมุมมองแบบนี้นะ บางคนก็บอกเอ้ยมันเพี้ยนมันอะไรเงี้ย มันก็คิดไม่เหมือนชาวบ้านนะนึกออกไหมจะบอกว่าเพี้ยนก็ได้แล้วแต่นะ แล้วแต่มันเป็นที่มุมมองบางคนอาจจะมองว่าเพี้ยนแต่บางคนอาจจะมองว่าแตกต่างไงคือมันเลขเดียวกันนั่นแหละ นะครับคนที่เป็นท้ายเก้าจะมีลักษณะประมาณนี้แต่ข้อดีคือชอบหาทางออกครับไม่ค่อยตันชีวิตไม่ค่อยตัน อะไรตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสาม นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขสามเนี่ยตำแหน่งนี้มันหมายถึงลักษณะของ กล้าคิดกล้าทำข้อดีนะคือคุณคิดต่างแล้วคุณก็คิดไปเลย เพราะนั้นคุณอยากทำอะไรคุณได้ทำอ่ะคนลงท้ายสามเก้าคุณอยากทำอะไรคุณคิดอะไรคุณก็ทำคุณก็คิดแล้วมันต้องได้ลงมือทำอ่ะ นะครับแต่จุดด้อยของคนสามเก้าท้ายก็คือ บางทีสิ่งที่คุณคิดน่ะ หรือจะเอามาทำมันก็จะแบบ มันก็ไปเลยไงเพราะฉะนั้นอย่าอย่าประมาทต้องมีสติให้เยอะไม่ใช่ว่าคิดปุ๊บจะไปปั๊บได้ทำจริงแต่ทำแล้วอย่าไปทำให้มันแบบเดือดร้อนตัวเองหรือเดือดร้อนใครหรือ รีบจนเกินไปแล้วจะดีมากนะครับแล้วจะดีมากนะครับสวัสดีครับท่านทนาย โอ้วันหยุดเนาะได้มาเจอกันนะครับแล้วจะดีมากนะตำแหน่งต่อมา เออลืมบอกไป ที่ผมบอกว่าคนเนี้ย ผู้รักษาโอกาสคำว่าโอกาสมาจากการที่เขามีท้ายสามเก้าเขาชอบที่จะแบบเวลาเจออะไรแล้วเขาอยากจะทำไง เขาเห็นปุ๊บก็ เอ้ย เห็นช่องแล้วเขาจะไปอ่ะนึกออกไหมพวกนี้เหมือนแบบ ถ้าเป็นถ้าเป็นบอกในเชิงดีก็คือเป็นคนที่ชอบรักษาโอกาสหรือชอบมองหาโอกาสใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเชิงไม่ดีจะเป็นลักษณะแบบ พวกนี้มันลุกลิกลุกลิกอ่ะอยู่นิ่งไม่ได้อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาเออก็มันเลขเดียวกันนะนะอยู่ที่ว่า control ได้ไหมแล้วตำแหน่งต่อมาข้อดีของเลขกลุ่มนี้คือมันเป็นเลขสอง สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาอยากจะทำสิ่งที่เขาโอกาสที่เขามองเห็น คือถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าคุมได้ถึงแม้ว่าเขาจะ อาจจะทำไม่ได้นะเวลาเนี้ย เขาจะค่อยๆเปิดทางตัวเอง ค่อยๆเปิดทางตัวเองออกไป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  ทำให้ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเหตุอะไรที่เข้ามาโอกาสอะไรที่เข้ามาในชีวิตเขาจะค่อยๆซึมซับมันไว้แล้วจะค่อยๆ ทำมันขึ้นไปทำมันขึ้นไป นี่แหละผมถึงบอกว่าเป็นคนที่รักษาโอกาสได้เก่งสองสามเก้าแล้วมันเก่งมากเพราะว่าตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสี่ด้วย เป็นคนชอบสมมุติว่ามีไอเดียนี้ปุ๊บแล้วเขาเจอ เจอช่องทาง เขาจะไปได้เลย เป็นคนที่เร็วมากถ้าเกิดว่าพบช่องอะไรที่มันไปได้เขาไปเลย แต่ว่าตอนที่ไม่มีช่องเขาทำยังไง เขาจะสร้างไว้เขาเตรียมตัวเหมือนการฝึกเนี่ยการฝึกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเจออันนี้ละเฮ้ย จะต้องยังไงต้องคิดสมมุติว่า คุณกำลังเอาสมมติตอนนี้คุณขายคุณขายลูกชิ้นอยู่คุณขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ คุณไปเจอช่องช่องหนึ่งที่แบบอ่าคุณไปเจออาชีพที่มันคล้ายกันอย่างเช่นอ่าขายหมูปิ้งขายหม่าล่าอะไรพวกนี้นึกออกใช่ไหมแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าเนี้ยขายดีเราขายลูกชิ้นอยู่เราเอามาอันนี้มาเพิ่มดีไหมแต่ตอนนี้ทุนยังไม่พอ แต่เรารู้แล้วว่าเราจะไปติดต่อติดต่อไหนเดี๋ยวได้ทุนมานะปุ๊บ พอทุนคุณมีปุ๊บคุณไปเลย นึกนึกภาพนะนี่ที่ผมพูดให้ฟังง่ายๆคือจะได้นึกภาพตามว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ คือคิดไว้ก่อนแล้วเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีโอกาสคุณก็จะทำแต่ว่าคุณทำได้อย่างคล่องเพราะว่าคุณเตรียมไว้แล้ว ว่าเออจะต้องทำอะไร นึกออกใช่ไหมครับทั้งๆที่ไม่มีเลขห้านะแต่นี่ผมดูตามธรรมชาติของเลขที่ไล่เรียงตามตำแหน่งให้ดู นี่แหละ สิ่งที่คนเลขสี่สองสามเก้าเป็น ในลักษณะท้ายถ้าคุณชอบนะ ข้อดีข้อดีคืออย่างเงี้ยที่ผมบอกไปว่าโอเคมีโอกาสเก็บไว้แล้วค่อยๆ เตรียมตัวไว้แล้วเวลาถึงโอกาสปุ๊บคว้ามานี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยคืออะไร คือคุณจะถ้าเกิดว่าคุณรับผิดชอบอะไรเยอะๆคุณมักจะไม่ทิ้งอะไรเลย คุณจะทำมันทุกอย่าง เพราะคุณมีความรู้สึกแบบเป็นคนกระตือรือร้นน่ะ คุณจะทำมันทุกอย่างเลยบางทีถ้ามันหนักจนเกินตัวคุณนะ คุณก็จะไม่ทิ้งแล้วมันก็จะเหมือนลากไปแล้วก็แบกไปความช้ามันไม่ได้เกิดจากการที่คุณทำอะไรไม่เก่งนะคุณเก่งแต่มันเยอะมันเกินมันเกินลิมิตคุณ เกิดมีอะไรผิดพลาดมาคุณก็จะก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดอ่ะ นึกออกใช่ไหมเออเพราะคุณเป็นคนเริ่มเองคุณเป็นคนไปรักษาโอกาสนั้นไว้เยอะๆเพราะนั้น เพื่อจะให้มันพอดีนะลงตัวนะผมว่า ให้เราแบบค่อยๆคิดค่อยๆทำเวลามีโอกาสก็จริงแต่ก็แบบเอ้ยมันจะเกินมาวางแผนนึกมีสติ แล้วจะดีครับมีสติไว้ซึ่งผมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้อง ผมพูดไปหลายคลิปนะ ไม่ต้องไปเอาห้าปิดท้ายไม่ต้องเลยอยู่ที่ตัวคุณสติมันอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เลข ต่อให้คุณเป็นเก้าท้ายถ้าคุณเพิ่มสติเข้าไปในตัวเอง ทางออกที่คุณหาก็คือทางออกที่คุณมองไว้แล้ว คุณคิดว่าเออมันเป็นลำดับที่ดีของฉัน อย่าให้เลขมานำครับให้เลขมันแค่บอกทางแล้วคนกำหนดอ่ะให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนกำหนดว่าเฮ้ยเราจะเลือกใช้ทางไหนอะไรยังไง ถ้าคุณรู้แล้วว่าจุดด้อยของเลขนี้มันเป็นอะไรคุณก็ระวังไว้อ่าไม่ทำอะไรเกินตัวก็จบครับไม่ต้องไปหาเลขมาเพิ่ม ถ้าคุณมีเบอร์นี้อยู่แล้วอ่ะคุณก็เออโอเคจบนะครับหลายคนที่มาปรึกษาครูเอกว่าเลขนั้นเลขนี้ดีไหมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไหมครูเอกรู้สึกแบบ ถ้าเราใช้แล้วเลขไหนมันถูกใจแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้ตัว เวลาเราใช้เลขไหนเรารู้ตัวตัวเองแล้วสามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยเลขนั้นน่ะดี ไม่จำเป็นต้องเหมือนชาวบ้านแล้วไม่จำเป็นต้องมงคลนะ ไม่ต้องเป็นเป็นต้องอยู่ในการตลาดว่าต้องมงคลนะถ้าเรารู้สึกว่าเลขนั้นใช้แล้วเรารู้สึกควบคุมตัวเองได้นั่นคือดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้เลขนั้นแล้วคุณรู้สึกแบบ มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ นั่นคือไม่โอเค เพราะอย่าลืมว่าเลขมีสองด้านเหมือนรถเหมือนกันรถยนต์มันมีความแรงใช่ไหม คนที่จะเหยียบคันเร่งคือเรา คนที่บังคับพวงมาลัยก็คือเรา ทุกอย่างต้องอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่ที่เลข เลขมันแค่บอกทาง แต่มันก็แน่นอนว่าบางทีคุณ <laughs> จะแบกแบกของอ่ะ คุณจะไป เขาเรียกว่าอะไร สมมุติว่า คุณกำลังก่อสร้างบ้านเงี้ย คุณก็ต้องใช้รถกระบะในการไปขนของ นึกออกไหมเออ ขนดิน ขนหินอะไรพวกเนี้ย คุณจะเอารถเก๋งไปขนคนได้ไหม ขนได้ครับ แต่มันก็จะไม่ถูกแนวไง นี่แหละที่เขาบอกว่าเออ ให้มองเลขมองแนวยังไง นึกออกไหม ทำได้แต่มันอาจจะไม่เหมาะ เออ มันก็เลยอาจจะช้ากว่าชาวบ้าน เพราะฉะนั้นวิธีการที่ ที่เราเรียนรู้กันเนี่ย ก็เพื่อมองทาง มองทางว่าอันนี้มันเหมาะไหมกับเรา เราคิดว่าโอเคไหม แต่ถ้ามันหาไม่ได้ ก็เหมือนกับคนที่จะเอาหินน่ะใส่รถ รถเก๋งอ่ะ เพราะว่าบ้านมันยังไม่มี ก็เหมือนเบอร์ที่มัน เฮ้ย กูอยากได้นะ มันยังไม่มียังไม่ถึงเวลา คุณก็ต้องขนไปก่อน มันอาจจะไม่ลงตัวเหมือนคนอื่น คุณก็ต้องจัดแจงของคุณเอง แบบเนี้ย ได้หมดครับสำหรับผมนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปคนบอกว่า เฮ้ย เลขนี้ระวังเจ้าชู้ ผมเคยบอกก็บอกแต่ตัวนี้ไม่เกี่ยว ถ้าเป็นแนวทางที่เราแนวคิดแนวอะไรก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งคนแบบนี้แหละ ข้อเด่นของกลุ่มนี้คือคนแบบนี้แหละ ที่เวลาคนอยู่ด้วยรู้สึก เออ ไอ้นี่มันขยันว่ะ ไอ้นี่มันแบบอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นว่ะ แล้วมันก็รับผิดชอบสิ่งที่มันทำด้วย เวลาที่เราไป อยู่ใกล้ๆเขารู้สึกว่า เออ เขาช่วยเหลือเราได้อะ เขาดูแลเราได้ คนพวกนี้ก็เลยจะเป็นลักษณะของการความคิดไอเดียของเขาเนี่ย ก็มักจะมีคนเห็นด้วยเยอะ แต่ก็จะมีจุด drop คือบางทีก็เอาแต่ใจ คือต้องเป็นแบบเนี้ย คือคนตามมาได้ ถ้าคนตามคุณนะได้ แต่ถ้าเป็นคนที่แข่งกันเงี้ย คุณจะชอบไปเอาชนะเขาไง คือฉันต้องได้ต้องอะไรเงี้ยแบบ มันก็เลยอาจจะมี ถ้าเป็นศัตรูกันนะ มันอาจจะแบบ เออใส่กันเต็มที่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกเดียวกัน คุณก็มักจะ ลากพวกคุณไปด้วย ลูกน้องอาจจะชอบนะครับ สไตล์แบบนี้ นี่แหละ เลขของกลุ่มนี้นะครับ แต่ขอ แต่คลิปนี้ขอไม่พูดถึงเรื่องความรักนะ ความรักที่แบบ เชิงอันนั้นนะ สองสามพูดไปหลายคลิปแล้ว อ่ะ ไหนๆก็จะขึ้นเรื่อง พูดถึงความรักแล้ว นี่คือจบไปแล้วครับสำหรับสี่ตัวท้าย เรื่องเสริมคือเรื่องความรัก เรื่องบุคลิกโอ้ดึงดูดแน่นอน แต่คราวเนี้ยคนคนเนี้ย วิธี control ตัวเองให้ได้อย่างที่ผมบอกไว้เลขเนี้ยมันเขาจะด้อยเรื่องของการ control ตัวเองนิดนึง เพราะว่าเขามีความต้องการสูง อยากได้อะไรมันต้องได้ไง เพราะนั้นถ้าคิดพูดทำดีครับ เป็นคนดีเข้าไว้ครับ เรื่องความรักมาแน่นอน เพราะคุณหนึ่ง ถ้าคุณให้ใจใครคุณให้เต็ม คุณให้ใจใครคุณรับผิดชอบเต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุมตัวเองได้ไม่แบบเอาแต่ใจจนเกินไปนะ เออ โอกาสดีๆเข้ามาเสมอแน่นอน แต่ถ้าคุณคุมตัวเองไม่ได้ คุณอยากได้นู่นอยากได้นี่ ก็ฉันชอบคนเนี้ยฉันจะเอาคนเนี้ย เออ ถ้าอารมณ์มันเหนือเหตุผลน่ะ เออ อันเนี้ยไม่โอเค <laughs> สำหรับเลขกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นความรักน่ะ จะลงตัวไม่ลงตัวก็อยู่ที่เรา เพราะเรามี เอ่อ บุคลิกเราโอเคดึงดูดอยู่แล้ว แต่ความนี้ความดีงามมันจะเข้ามาหรือว่าธรรมงธรรมะในใจอ่ะ มันก็ควรจะมีเพื่อจะให้กลุ่มเนี้ยมัน สะท้อนออกไปแนวทางที่ดี นะครับ อันนี้ฝากไว้ที่คนที่มีนะ ฝากไว้ที่คนที่มี ถ้าคุณเป็นคนเอ้ยปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว มีศีลธรรมในใจไม่ไปแย่งลูกเมียชาวบ้านลูกผัวชาวบ้านเนี่ย ต่อให้คุณเป็นเลขที่เขาว่าสายเสน่ห์แย่แค่ไหน ก็ดีครับ ดีหมดอ่ะ ก็คุณเป็นคนดีฝังในไง มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขอยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นก็ไม่ต้องระวัง แต่ถ้าเรื่องของอารมณ์อารมณ์เนี่ยถ้าระวังได้ก็ดี นะครับ แต่ถ้ามันเป็นคนไม่ดี แน่นอนแหละ มันก็ไปทางนั้นแหละ <laughs> อย่างที่คนเขาว่ากันนั่นแหละ นะครับ อ่าโอเค เรื่องสุดท้ายเรื่องการเงิน ถือว่าหาเงินเก่ง คือผมบอกไปแล้วว่าช่องทางในการหาเงินเนี่ยคุณมีเยอะ คุณอยากหาเมื่อไหร่คุณก็หาได้ แล้วคุณถึงแม้คุณยังคว้ามันไม่ได้ คุณจะเปิดช่องไว้ก่อน เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยฉันกำลังติดตรงนี้อยู่หาเงินตรงนี้อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้แต่คุณเปิดช่องว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันมีโอกาสจะไปหาตรงนั้น คุณก็จะไป เรื่องหาเงินเต็มสิบ ผมให้เต็มสิบเลยนะครับ เต็มสิบ อาจจะไม่ได้หวือหวามากมายแบบเลขอื่นๆ เช่นพวกมีเลขหกเลขแปดเยอะๆอะไรเงี้ย ล็อกเป้ายังไงได้อย่างนั้น แถมได้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีช่องทางการหลากหลายนะเต็มสิบให้สิบเลยนะครับ ส่วนเรื่องการใช้จ่ายก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดชอบอะไรจริงๆเนี่ยคุณพร้อมจ่ายพร้อมไปเต็มที่ นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะอย่าปล่อยตัวตามอารมณ์ในการใช้จ่ายเงินนะครับ ก็ดูว่าเอ้ยตัวเองพร้อมไหมอ่าอันนี้ค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่าอะไร เพราะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มีอารมณ์อยากจะได้ สิ่งนั้นมันต้องมา อ่าถ้า control ตัวเองได้ก็ดีครับ แต่ถ้า control ไม่ได้ ก็ <laughs> ก็มีสิทธิ์ที่ออกได้เช่นกัน ภาพรวมของเลขกลุ่มนี้เรื่องการเงินก็เต็มสิบให้สักเจ็ดสักแปดแล้วกันเจ็ดถึงแปดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ที่ให้เกินครึ่งเพราะว่า มันหาเก่งจริงๆนะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ ก็ผมไม่รู้ว่าขอกันมาทางชั้นเรียนหรือว่าขอกันมาทางเพจนะแต่น่าจะผมเห็นนานแล้วแหละเลขเนี้ยในเพจนะครับ แต่ก็เหมือนกับชั้นเรียนก็ขอเข้ามาด้วยก็เลยอาจจะ ก็เลยใครที่เคยขอมาแล้วแล้วมันอีกนานกว่าจะได้เนี่ยก็ วันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในชั้นเรียนวันนี้ก็มีเข้ามาชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับ รับชมคลิปกันเยอะๆนะครับ รายได้ครูเอกเกิดจากการ <laughs> การชมยอดวิว ชั่วโมงการดูพวกนี้นะครับเพราะครูเอกก็ไม่ได้ทำแบบสปอนเซอร์อะไรเนาะถ้าดูเยอะๆครูเอกก็ได้ก็ได้ก็ได้เรื่องของสปอนเซอร์ด้วยอะไรด้วย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ตอนนี้ก็จะถึงใกล้ถึง ห้าพัน แล้วนะครับ ก็ค่อยๆไต่เต้ากลับไปสู่หมื่นหนึ่ง เป้าหมายแรกก่อนหมื่นหนึ่งเพราะว่า ช่องเก่าก็ได้หมื่นนะช่องใหม่ก็คือมันเปิดมาใหม่ได้ประมาณเกือบเกือบปีมันก็ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ <laughs> ไปก่อน ห้าพัน แล้วเดี๋ยวไปหมื่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ